สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะจะทำการผสมเทียมนะคะ บ้านเรานะคะรับทำการผสมเทียมให้ด้วยนะคะ ก็คือถ้าพ่อแม่อยากให้น้องนะคะ มีเบบีนะคะ มาให้เราจัดการให้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ผสมเทียมค่ะ ครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ มีพ่อพันธุ์ให้เลือกด้วยนะคะ อันนี้คือพ่อแมชชี่นะคะ บ้านเรามีพ่อพันธุ์ให้เลือกค่ะ แล้วก็สามารถเลือกแบบธรรมชาติก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถเห็นเนี่ยค่ะ คุณปู่นะคะ พ่อเขี้ยวเงินค่ะ เราจะได้รู้นะคะว่าสายมาจากทางไหนบ้างค่ะ นี่ไงคะผลงานค่ะท้องนะคะเบลเลอร์เลยนะคะ น้องก็อุ้ยอ้ายแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ยังให้คำปรึกษาด้วยนะคะ เวลาลูกค้าผสมไปเสร็จ เราจะให้คำปรึกษาจนกว่าน้องคลอดเลยนะคะเนี่ยค่ะ ไปดูนะข้อความที่เราคุยกับลูกค้านะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ไปดู react ของพี่แมชชี่กันค่ะ ตอนแรกให้น้องผสมเออเป็นธรรมชาติก่อนน้องจะล็อกติดแบบนี้เลยนะคะ react น้องเป็นแบบนี้เลยนะคะ เตี้ยสั้นนะคะ กระดูกใหญ่แบบนี้เลยนะคะ น้องก็จะผสมติดโดยธรรมชาติหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเราก็ผสมเทียมให้น้องหนึ่งครั้งค่ะ เพราะบ้านเราให้น้องสองครั้งนะคะ รับประกันติดแน่นอนนะคะ แล้วก็ปรึกษาฟรีตลอดชีพเลยนะคะ มาดูค่ะพ่อพันธุ์เรามีใครบ้างคะเนี่ยค่ะแมชชี่นะคะ ผสมที่ แปดพัน ค่ะ แล้วก็พ่อบราวนี่นะคะ ผสมที่ ห้าพัน นะคะ แล้วก็พี่กันเนอร์ค่ะ ผสมที่ หกพัน บาทค่ะสีอิสเวล่านะคะ แบบนี้เลยนะคะ เรามีทั้งผสมเทียมนะคะ แล้วก็ผสมธรรมชาติให้ตามรูปเลยนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย